คุณพี่ๆนะคะ เป็นผู้หญิงทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด ไม่เคยใช้ชีวิตในกรุงเทพเลยนะคะ แล้วพี่ก็มีงานที่ดีมีหน้ามีตา อาชีพอะไรก็ได้นะ พี่ก็มีสังคมของพี่อยู่ในจังหวัดที่พี่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่พี่อยู่ พี่ก็คนมีหน้ามีตา เป็นที่เคารพ เป็นที่นับถือ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของกลุ่มสังคมของพี่สถานที่ที่พี่อยู่ องค์กรที่พี่อยู่นะคะ เมื่ออายุเยอะใกล้จะเกษียณ <laughs> ก็นึกมองตัวเองว่า ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวแห้งเหี่ยวเหงาเหงา <laughs> ยิ่งคนที่ไม่ได้ชอบทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นด้วยเนี่ยนะ ยิ่งคิดเลยว่า แต่ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวเหงาเหงาบั้นปลายชีวิต ฉันอยากมีแฟน อยากมีเป็นฝรั่งด้วย ไม่เอาผู้ชายไทย พี่ก็เห็นผู้คนเยอะแยะเลยเขาทำออนไลน์ให้ดู โอ้ไปหาออนไลน์เข้าเว็บหาคู่เข้านั่นนี่พี่จะทำให้พี่ได้รู้จักกับผู้ชายทางออนไลน์ พี่ก็พูดคุยภาษาอังกฤษฉันก็งูงูปลาปลาก็ใช้เว็บแปลไปละกัน หรือบางคนเฮ้ยภาษาอังกฤษฉันก็ได้อยู่นะ ก็ไม่แย่นี่ฉันก็คุยได้นะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนเลยนะคะพอไปคุยเนี่ยจะเจอแบบไหนยังไงแล้วแต่เลยว่าแต่ละคนพูดคุยยังไงกับผู้ชาย โดยที่ผู้ชายก็คิดจริงจังไม่จริงจังหลอกก็ไม่รู้ไงประสบการณ์หลากหลายเลยนะคะ มีคนทำและเล่าให้ฟัง มีคนที่เข้าในเว็บนานมากจนถอยไปแล้ว เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ด้วยความที่พี่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่พี่ก็อาจจะคิดเยอะอาจจะคิดน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะโอ๊ตแนะนำพี่มีฝรั่งมาชอบ มีฝรั่งมาคุยอาจจะชอบหรืออาจจะไม่ชอบ มีฝรั่งมาหานะคะ ไม่รู้แหละว่าคุยอะไรกันไว้ยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยที่แนะนำติดต่อกับผู้ชายที่ไม่ใช่ผู้ชายไทย ติดต่อกับฝรั่งที่เป็นฝรั่งหัวทองทอง <laughs> เรื่องมีเพศสัมพันธ์นะคะพี่ปฏิเสธไปก่อนเลย ถ้าผู้ชายไม่โอเคที่จะทำความรู้จักพี่ต่อ พี่ก็ bye bye จ้า พี่ไปฟังบางคนนะคะ แนะนำพี่อาจจะเจออาจจะไม่เจอไม่รู้ มีคนมาคุยกับโอ๊ตเนี่ยเล่าว่าพี่มีเพื่อนเพื่อนเขาก็ติดต่อกับฝรั่งเหมือนกันเขาบอกว่าใครๆเขาก็นอนกับฝรั่งทั้งนั้นแหละ พอนอนกันแล้วฝรั่งไม่ชอบเขาก็เลิกกับเรา ก็เป็นเรื่องปกติ <laughs> เรื่องปกติของคนอื่นๆๆไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องปกติของเรานะพี่ ถ้าพี่ไม่โอเคที่จะไปมีอะไรก่อนที่จะรู้จักกันอ่ะ พี่ก็ไม่ต้องมีปฏิเสธ ถ้าฝรั่งไม่โอเคไม่ happy เพราะพี่ปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์กับเขาปล่อยเข้าไปค่ะโอ้เนี่ยไม่สนใจนะ ถ้าฝรั่งเอาเหตุผลข้อมีเพศสัมพันธ์มาบอกว่าเราคบกันไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันมีเพศสัมพันธ์กับเธอไม่ได้เพราะเธอไม่ยินยอม ปล่อยไปเลยค่ะ เหตุผลไร้สาระมากสำหรับโอ๊ตนะ <laughs> ใครที่มองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ ต้องมีอะไรกับเขาสิก็เขามาถึงเราเขาเดินทางมาไกล เพื่อจะมานอนกับเราแล้วเราไม่ให้เขาเนี่ย เป็นการเสียมารยาทในกระดาษพี่นะ